ส่งงานครับ Accord G เก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ คันนี้เข้ามา remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับ ก็ Accord นะฮะ เป็นตั้งแต่ จี แปด แล้วนะครับ เดินเบาสั่นนะฮะ อันนี้ก็ยังมีสั่นอยู่ แต่ก็น้อยกว่าตอนแรกพอสมควรนะฮะ มันขึ้นอยู่กับยางแท่นเครื่องด้วย คือโรคประจำตัวไปเลย ยางแท่นเครื่องกับรอบเดินเบาที่มันต่ำนะฮะ แต่อันนี้ก็ดีขึ้นพอสมควรเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่รอบเดินเบาเดิมโรงงานนะฮะ สองจุดศูนย์ ใส่เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นี่นะฮะ สั่นน้อยลงพอสมควรเลยนะครับ โอเค ก็ จี เก้า สองจุดศูนย์ มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ปลดให้ครบทุกอย่างนะครับ จูนตามน้ำมันที่ใช้นะฮะ ถามว่าจูนโซฮอลเก้าห้าไปแล้ว แล้วเติม อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้ไหม เติมได้ปกติครับ แค่วิ่งไม่ดีเท่าโซฮอลเก้าห้าที่จูนไปแค่นั้นนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบร์ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ไม่สองแสนหน่อยๆ โอเค มาดู speed test กันนะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะครับ มันเต้น กล้องก็เต้นตาม เอาเอาเอาไง เอาไง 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 อ่ะ ไปสองจุดศูนย์นะฮะ คันนี้เวลาเบรกแล้วมันเต้นแต่มัน มันไม่เต้นเหมือน เหมือน เหมือนจานคดอะ เหมือนยางมันเต้นมากกว่า โอ้ไม่เคยเจอเลยฮะ อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูจูคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่ เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างงานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda แล้วก็ สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็โอเค ส่งงานสำหรับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ เดิมสนิทนะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า แก้ตัวสั่น ปลดหน่วงปลด torque ปลดให้ทุกอย่างคนละคันกลับบ้านแน่นอนนะฮะ ขอบคุณครับ